بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อัลฮัมดุลิลลาห์ครับ พี่น้องผู้ชมพี่น้องที่รับฟังที่ติดตามนะครับการสนทนาการพูดคุยการนำเสนอ เรื่องราวของ เอ่อ การเรียนรู้ศาสนาอิสลามนะครับ การดำเนินชีวิตของเราเนี่ย ถ้าเราได้มีต้นแบบหรือเรามี ชีวิตของคนรุ่นก่อน เพื่อจะนำมาสู่การปรับปรุงและการเรียนรู้เนี่ย เราก็จะมีการ พัฒนาและปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นนะครับ เช่นเดียวกันวันนี้เนี่ยผมขออนุญาตนำเสนอเรื่องราวของนบีรอซูลที่มีความสำคัญแล้วก็เป็นแบบอย่างของการที่จะใช้ชีวิตอยู่กับการเป็นผู้นำและเป็นผู้ตามที่ดีนะครับ ซึ่งใครก็ตามที่ได้อ่านซูเราะห์นี้ในทุกๆค่ำคืนของวันศุกร์หรือกลางวันของวันศุกร์เนี่ย เขาก็จะได้รับนูรรับสมีนะครับเป็นความสวยงามบนใบหน้าหรือว่าได้รับเหมือนกับ ความ สง่างามบนใบหน้า ถึงสองสัปดาห์สองศุกร์ซึ่งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวรับรองไว้ แต่การได้รับนูรรัศมีตรงนั้นก็เป็นส่วนที่อัลลอฮ์ตอบแทน แต่ผมขออนุญาตนะครับนำเสนอว่า อยากให้เราทุกคนนั้นได้อ่านอะไรก็ตามพยายามที่จะศึกษาความหมายด้วย เพราะว่าในซูเราะห์นี้ก็คือซูเราะห์กาฟี ที่เราเรียกว่าซูเราะห์ของชาวถ้ำเนี่ย ถ้าเราไปถอดหรือเราได้ศึกษา ประเด็นต่างๆที่อยู่ในซูเราะห์เนี่ยก็มีอยู่หลายเรื่อง แต่ที่ผมขออนุญาตนำเสนอในวันนี้ก็คือในเรื่องของการเดินทางของสองท่าน ก็คือระหว่างนบีคิเดส กับรอซูลก็คืออะไรครับนบี มูซาอะลัยฮิสสลาม สองท่านเนี่ยเป็นบุคคลที่จะเป็นแบบอย่างให้กับเรา กับการที่จะเป็นผู้นำและเป็นผู้ตาม ซึ่ง สองท่านเนี่ยนบีมูซา เดินทางร่วมกับนบีคิเดสนบีคิเดสก็คือเหมือน เราได้เรียนรู้ก็คือว่าเหมือนเป็นเจ้ามหาสมุทรอะ และนบีคิเดสก็คือได้ เดินทางร่วมกับนบีมูซานบีมูซา ขอเดินทางร่วมด้วย โดยต้องดูตรงนี้ก่อนในอายะห์กุรอานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกว่า ฟะวะญะดะอับดัมมินอิบาดินาอาตัยนาฮูเราะห์มะตัมมินอินดินาวะอัลลัมนาฮูมินละดุนนาอิลมา บางคนก็จะใช้คำว่าอิลมุลละดุนนี อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทาน ความรู้ที่มาจากพระองค์โดยตรงให้กับนบีคิเดส นบีคิเดสมีอะไรที่มีความรู้ที่เราแปลว่าอิลมุลลาดุนนีก็เหมือนกับเป็นความรู้ข้างหน้า รู้ล่วงหน้ารู้เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นข้างหน้า นบีมูซาก็ขอเดินทางไปกับใครครับไปนบีคิเดสนบีคิเดสก็บอกว่าท่านไม่สามารถที่จะเดินทางไปกับเราได้หรอก และถ้าไปแล้วท่านต้องไม่ถามนะเวลาเห็นเราทำอะไร แล้วท่านต้องอดทนนะนบีมูซาก็บอกว่า ผมจะไม่ถาม ผมจะเดินทางโดยใช้ความอดทน ในการเดินทางร่วมกับท่านอันนี้ผมขออนุญาตสรุปเพื่อที่เราจะได้เรียนรู้ว่าเป้าหมายของการพูดคุยในวันนี้คือเรื่องอะไร ท่านผู้ชมท่านพี่น้องครับ มันก็เริ่มต้นกับการที่จะเกิดเรื่องราวเพื่อเป็นการศึกษาก็คือ ท่านในซูเราะห์กาฟีเวลาท่านอ่านตรงที่คำว่าฟันตอละกอ ทั้งสองก็คือเริ่มการเดินทาง ดังนั้นเวลาเราอ่านเจอเราจะเจอคำว่าฟันตอละกอเนี่ยสามครั้ง สามครั้งก็คือทั้งสองก็คืออะไรครับครั้งแรกอิซารอกีบาฟิสซาฟีนะ ทั้งสองก็ขึ้นไปที่อะไรครับ บนเรือ เพื่อที่จะนั่งล่องเรือ แต่เสร็จแล้วนบีคีเดสเนี่ย เจาะไปที่เรือซึ่งเรือเนี่ยท่านลองคิดดูว่าเวลาอยู่ในในเรือบนน้ำบนคลองในคลองในมหาสมุทรในทะเลเนี่ย แต่อยู่ๆนั่งเรือแล้วไปเจาะมัน ท่านคิดว่าเรือมันจะล่มไหมล่ะมันจะจมไหมล่ะ แล้วเสร็จแล้ว ตอนก่อนจะเดินทางนบีคีเดสก็บอกแล้วว่าท่านต้องไม่ทักนะท่านต้องไม่ถามนะ แต่นบีคีเดสก็ทำ ก็คือเจาะเรือ นบีมูซาก็เหมือนเป็นเราอะครับก็คืออุทานขึ้นมาว่าเอ้าเรือดีๆแล้วก็ไปเจาะมันทำไมล่ะนบีคีเดสก็บอกว่า ผมบอกคุณแล้วไง ว่า คุณไม่สามารถเดินทางกับผมได้หรอก แล้วผมบอกแล้วไงว่า ไม่ต้องถามนะถ้าเห็นผมทำอะไรแหละนบีมูซาก็รู้สึกเหมือนคล้ายๆว่า เรา ลืมไป สัญญาไว้แล้ว แล้วก็บอกว่าอินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวครั้งต่อไปไม่มีแล้วนบีคีเดสกับนบีมูซาก็เดินทางครั้งที่สองก็คือฟันตอละกอฮัตตาอิซาลากิยากุลามันฟะกอตะละนบีคีเดสกับนบีมูซาก็ไปเจอเด็ก ท่านลองดูนะเมื่อกี้เจาะเรือเนี่ย หลุดปากขึ้นมาว่าเอ้าไปเจาะเรือทำไมอันนี้ไปเจอเด็กฆ่าเด็กเลยนบีมูซาก็บอกว่าฆ่าเด็กอีกแล้วนบีคีเดสบอกว่างั้นท่านไปกับผมไม่ได้แล้ว ผมบอกแล้วว่าไม่ให้ถาม แล้วก็ให้ไปเฉยๆมันก็กลายเป็นเรื่องที่บอกว่านบีมูซาก็บอกว่า เรา ขอเดินทางร่วมอีก ท่านพี่น้องลองไปอ่านดูในสุเราะห์กาฟีอันนี้ผมพูดแบบสรุปก็คือว่าสองแล้วนะหนึ่งก็คือเจาะเรือสองฆ่าเด็ก สามก็คือฟันตอละกอ เดินทางไปจนกระทั่งไปถึงเมืองเมืองหนึ่งเนี่ยฮัตตาอิซาอัตยาอะฮละกรยะตินอิสตะตะอามะฮะอาละฮะฟะอะบาอัยยุฎอยฟูมา เหมือนคนเดินทางเนี่ยเวลาเดินทางมันก็เหนื่อยมันก็หิวมันก็เพลียใช่ไหมล่ะเวลาไปถึงหมู่หมู่บ้านอ่ะ เราก็คิดว่าไปเจอคนในหมู่บ้านเนี่ยก็คือประมาณประมาณว่าจะไปขออาหารหรือว่าจะไปหาอาหารรับประทานเนี่ยเพื่อเหมือนคนเดินทางมาเจ้าบ้านก็ต้องต้อนรับแขกฟ้าเอาเบา คนเหล่านั้นกลับปฏิเสธไม่ต้อนรับ ถ้าเป็นเราหิวอยู่อ่ะแล้วก็เดินทางไปเขาไม่ต้อนรับเขาไม่เลี้ยงอาหารหรือต้อนรับแต่ไม่เลี้ยงอะไรเลยถามว่าโกรธไหม ก็เป็นธรรมชาติของคนที่มีอารมณ์รับสู่ก็โกรธอยู่แล้ว แต่เสร็จแล้วเมื่อเดินทางเขาไม่เลี้ยงก็ไม่เป็นไรนบีคีเดตก็ไม่รับประทานนบีมูซาก็เดินตามไปแต่ไปเจอกำแพง ที่มันกำลังจะล้ม เดินทางไปเจอกำแพงที่จะล้มนบีคีเดตชวนนบีมูซาบอกว่าเราไปทำกำแพงให้ตรง เพื่อที่มันจะไม่ล้ม มันก็กลายเป็นเรื่องที่บอกว่า ก็มีคำถามเหมือนคล้ายๆว่าเรามาบ้านเขากำปงเขาหมู่บ้านเขาเขายังไม่เลี้ยงอาหารและยังจะไปทำกำแพงให้เขาตรงอีกเหรอ ถ้าพูดแบบผมนะก็คือว่า มันไม่เลี้ยงเราแล้วเรายังจะไปช่วยมันอีกอ่ะ นี่คำพูดที่แบบว่าให้ท่านเข้าใจง่ายๆแต่ว่านบีมูซาก็ทักไปแบบนั้น แล้วนบีคีเดตก็บอก แล้วก็เฉลยสามข้อที่ทำทั้งหมด ให้นบีมูซาฟังว่าที่ข้าพเจ้าเจาะเรือเนี่ย ข้างหน้าน่ะมันมีโจรสลัด เรือทุกลำที่วิ่งผ่านไปแล้วอยู่ในสภาพที่ดีเนี่ย โจรสลัดใช้คำว่ากษัตริย์เลยนะ เราจะใช้คำใดก็ตามที่บอกว่าภาษาอาหรับใช้มาลิกันก็คือกษัตริย์โจรสลัดจะมีกษัตริย์ด้วยก็ว่ากันไปนะนะก็คือหัวหน้าโจรเนี่ยจะยึดเรือทุกลำที่อะไรครับผ่านไปที่เป็นเรือสภาพที่ดีดังนั้นเมื่อเจาะเรือให้รั่วเนี่ย กษัตริย์เห็นหรือว่าหัวหน้าโจรสลัดเห็นเขาก็จะไม่ยึดเรือลำนั้นไง คำตอบที่หนึ่ง เนี่ยเรียกว่าอิลมุลละดุนนีก็คืออัลลอฮ์ให้นบีคิเดตรู้เหตุการณ์ล่วงหน้า เหตุการณ์ที่สองก็คือว่าทำไมถึงฆ่าเด็ก ก็รู้แล้วว่าพ่อแม่สอง ทั้งสองของเด็กคนนี้เป็นมุมินเป็นผู้ศรัทธา แต่ถ้าปล่อยให้เด็กคนนี้โตไปในอนาคตเด็กคนนี้จะกลายเป็นผู้ที่ปฏิเสธ แล้วก็เป็นผู้ที่ออกจากอัลอิสลาม ก็จึงฆ่าเด็กคนนี้ก่อนเพื่อจะได้ไม่โตไปเป็นคนที่อะไรครับเป็นผู้ปฏิเสธต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นคือคำตอบที่สอง ส่วนคำตอบที่สามกำแพงมันจะล้มแต่ไปทำกำแพงให้ตรงล่ะเพราะอะไร เพราะว่าใต้กำแพงนั้นมันมีขุมทรัพย์มันมีทองคำแล้วที่ดินตรงนั้นกำแพงตรงนั้นมันเป็นของเด็กกำพร้าสองคน ดังนั้นถ้าหากว่ากำแพงมันล้มทองมันก็จะปรากฏขึ้นมาเด็กกำพร้าสองคนนั้นก็จะไม่ได้รับสิทธิ์ตรงนั้น ที่ช่วยกันทำให้กำแพงมันตรงเพื่อที่จะให้ทรัพย์ตรงเนี้ยมันเป็นของเด็กกำพร้า สามข้อนี่แหละ ที่เป็นคำตอบ ในประวัติที่บันทึกอยู่ในซูเราะห์กาฟีเป็นเรื่องราวการเดินทางของนบีคิเดรกับนบีมูซา ผมกำลังจะถอดรหัส ถอดเกร็ดความรู้จากที่เล่าทั้งหมดสามเรื่องก็คือหนึ่งวันนี้ ถ้าเราจะเป็นผู้นำกับเป็นผู้ตามในหมู่บ้านในสังคม ถ้าท่านเป็นคนที่เลือกผู้นำใครสักคนหนึ่งขึ้นมาแล้ว ท่านจงเชื่อฟัง แล้วก็พยายามที่จะอะไรครับให้เกียรติกับผู้นำของเราเถอะ เพราะเราเป็นคนที่บอกว่าเราเลือกเขา และผู้นำที่เราเลือกก็คือคนที่มีความรู้ ผู้นำที่เราเลือกเป็นคนที่อะไรครับเรามองว่าเขามีวิสัยทัศน์ เราก็จะได้เดินทางไปด้วยกัน กับการที่จะนำในสิ่งที่ดีถ้ามันไม่ผิดกับหลักการและไม่ได้นำพาไปสู่ชิริกนะ เราฟังผู้นำ อันนั้นเรื่องของการเป็นผู้นำกับผู้ตาม ถ้าเรื่องของสามีภรรยา ถ้ามีชายคนหนึ่งมาสู่ขอเราแล้วเรามองว่าเขาเป็นคนที่มีอีหม่านมีศาสนา เราได้มอบตัวเราเราได้มอบหัวใจเราได้มอบสรีระเราเพื่อเป็นภรรยาเขาเนี่ย จงเชื่อฟังสามีเถอะ เพราะสามีเราจะเป็นคนที่นำพาเราไปสู่สิ่งที่ถูกต้อง นั่นคือตัวอย่างที่ถอดจากการเดินทางการใช้ชีวิตร่วมกันเราดูแบบอย่างของนบีมูซากับนบีคิเดร ฉะนั้นเมื่อเราเป็นภรรยาเราก็เชื่อฟังสามี สามีเราเขาจะบอกเขาจะทำอะไรเขาไม่นอกลู่นอกทางเนี่ยเราก็จะเป็นครอบครัวที่มีความสุขนะครับและที่สำคัญที่สุด การทดสอบ อะไรก็ตามอย่าตัดสินเพียงครั้งเดียว เราดูว่านบีคิเดรทดสอบนบีมูซาถึงสามครั้ง ฉะนั้นเวลาเราจะทำอะไรอย่างน้อยให้ตั้งไว้สักสามครั้งก่อน ยกตัวอย่างเช่นวันนี้ถ้าเราเจอกับคนคนหนึ่งซึ่งเขาไม่คุยกับเรา เราจะทำยังไงที่จะคุยกับเขาให้ได้ เราให้สลามเขาแล้วเขาไม่รับ ให้เราสมมติฐานตั้งข้อสังเกตก็คือว่าเราอาจจะเสียงค่อย มองตัวเราเป็นคนผิดก่อนเราอาจจะเสียงค่อยเขาไม่ได้ยิน เขาเลยไม่รับสลามทั้งๆที่รู้ว่าเขาก็มองหน้าเราอยู่แต่เขาไม่รับสลามแต่เราบวกมองบวกไว้ว่าเราพูดเสียงค่อย ครั้งที่สองถ้าเจออีกให้สลามเขาไม่รับให้เรานึกเป็นภาพลบก็คือมองเขาว่าเขาเป็นคนหูตึง เขาจึงไม่ได้ยินและไม่รับสลามเรา ครั้งที่สามถ้าเจออีกแล้วก็ลองฝึกดูว่าให้สลามใหม่แล้วเขาไม่รับจับมือเลยครับ จับมือเขาเลยแล้วถ้าเขาสะบัดก็แสดงว่าอัลฮัมดุลิลละห์ขออัลลอฮ์ทรงฮิดายะห์ขออัลลอฮ์ทรงอภัยโทษ เราพ้นแล้วเพราะเราทักเขาแล้วให้สลามเขาแล้วเขาไม่รับวันนี้เขารับไปกับการที่จะเป็นคนที่ไม่คุยกับเรา แต่เราพ้นแล้วเพราะเราสลามเขาแล้วถึงสามครั้ง เนี่ยคือการนำบทเรียนจากอัลกุรอานมาสู่การดำเนินชีวิตวันนี้ก็อยากให้พวกเราทุกคนเนี่ยพยายามที่จะไตร่ตรองแล้วก็มองตัวเองว่าวันนี้เราอยู่ในสถานภาพไหน เราเป็นภรรยาไหม เราเป็นผู้อยู่ใต้บังคับบัญชาไหม เราเป็นผู้ที่อะไรครับมีผู้นำองค์กรไหม การดำเนินชีวิตมันก็จะตามสเต็ปของมันทุกคนมีความรู้ทุกคนมีความสามารถ แม้กระทั่งว่าท่านดูนบีมูซากับนบีคิเดรนบีมูซาเป็นรอซูลแต่นบีคิเดรได้รับอิลมุลละดุนนีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากับการรู้เหตุการณ์ล่วงหน้า ดังนั้นนี่คือตัวอย่างที่เราอ่านซูเราะห์กาฟีทุกคืนวันศุกร์แต่สิ่งที่มันจะได้ไม่ใช่แค่อ่านผลบุญแต่เราจงถอดจากสิ่งที่อยู่ในกุรอานมาสู่การดำเนินชีวิตเพื่อการปรับปรุงและการเปลี่ยนแปลงตัวเรานั้นให้ดีและอยู่ภายใต้หลักการของอิสลามครับขออัลลอฮ์ทรงประทานฮิดายะห์และตอฟิกกับการดำเนินชีวิตวะศ็อลลัลลอฮุอะลาซัยยิดินามุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์